สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่ม กรรชัยโต้บังแจ็คอ้างมีคลิปเสียงด้วยจากกรณีพิธีกรชื่อดังหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยได้พูดคุยในคลับเฮาส์โดยมีช่วงหนึ่งได้โต้ตอบบังแจ็คที่อยู่ในคลับเฮาส์โดยใช้ account ของแตงโมด้วยซึ่งเป็นการพูดแทนอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์โดยระบุว่าเรื่องที่บังพูดว่าเขาจะไปตบทรัพย์อันนี้ไม่น่าจะเป็นข้อเท็จจริงด้วยเรื่องนี้พี่คุยมาเยอะพี่ก็ยืนยันแทนพี่อัดว่าไม่เกี่ยวกับพี่อัดบังไม่ควรพูดอะไรที่ไม่มีหลักฐานและคนอื่นเขาเสียหายจากนั้นหนุ่ม กรรชัยก็บอกว่าถ้าวันนี้แจ็คไม่เปิดหลักฐานและจะมาพูดได้ไงว่าอัจฉริยะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้พี่ว่ามันไม่แฟร์บังแจ็คจึงถามว่าแล้วพี่ให้คนโน้นคนนี้มาออกรายการให้เขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวโดยไม่เอาแจ็คเข้ามาในรายการแล้วพูดแค่ฝ่ายเดียวแล้วหลังจากอัดรายการเสร็จแล้วลบทิ้งเลยหมายความว่าไงหนุ่ม กรรชัยตอบว่าพี่ก็ต้องถามว่าพี่อัดเขาโอเคหรือเปล่าว่าจะให้แจ็คเข้าไหมถ้าเขาไม่โอเคพี่ก็ไม่สามารถเอาแจ็คเข้าสายได้หลังจากนั้นบังแจ็คก็บอกว่าอัจฉริยะเนี่ยอย่าเพิ่งไปรับปากแทนเขาเดี๋ยวอีกไม่นานจะพูดเปิดเผยให้หนุ่ม กรรชัยก็บอกว่าพี่ไม่ได้รับปากแทนพี่อัดแต่พี่รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับพี่อัดซึ่งบังแจ็คก็บอกว่างั้นพี่ให้เขามาออกรายการแล้วโฟนอินแจ็คเข้าไปเลยหนุ่มจึงตอบว่าต้องถามความสมัครใจพี่อัดก่อนจากนั้นก็พูดถึง3คนบนเรือที่โทรเข้ามากลางรายการโดยหนุ่ม กรรชัยบอกว่า3คนบนเรือนั้นคิดว่าตัวเองถูกพาดพิงอยู่จึงโทรเข้ามาจะตัดสายเลยได้ไม่ได้นะแต่ก็ต้องถามพี่อัดก่อนแต่ในมุมของแจ็คมันคนละเรื่องกันคือแจ็คติดต่อเข้ามาสสเต้ก็ติดต่อเข้ามาแต่พี่อัดไม่ขอเอาเข้าสายพี่เลยไม่เอาเข้าแล้ววันนี้แจ็คไปพาดพิงเขาก่อนด้วยกล่าวหาว่าเขาไปตบทรัพย์ต่อจากนั้นบังแจ็คก็ถามหนุ่ม กรรชัยว่าจะเปิดคลิปเสียงที่เขาไปวางงานไปตบทรัพย์เขาพี่หนุ่มจะได้ตาสว่างหนุ่มตอบว่าถ้ามีส่งมาให้พี่เลยไม่เห็นจำเป็นต้องไปเปิดเลยเปิดเพื่ออะไรจะเล่นพี่อัดเขาเหรอซึ่งบังแจ็คก็บอกว่าเพื่อที่พี่หนุ่มไม่ต้องโดน FC ของอัจฉริยะด่าหนุ่มบอกว่าไม่เกี่ยวและพูดต่อว่าไม่เคยโกรธ FC พี่อัดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ